สวัสดีค่ะ หัวพันธุ์กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง เริ่มแล้วเด้อค่ะ เขาเริ่มสิแตกตาแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันถึงเวลาปลูกแล้วเนาะค่ะ มันจะถึงเวลาปลูกแล้ว เดือนพฤษภาเลยค่ะ เริ่ม ที่จริงมันก็เริ่ม เฮาควรปลูกตั้งแต่เมษาเลยค่ะ พฤษภาฝนลงมันก็สิได้ขึ้นเนาะค่ะ พอเขาสิเข้าพฤษภาแล้ว หัวกระเจียวที่เฮาขุดมาไว้ มันก็เริ่มแตกตา เริ่มแตกหน่อแล้วค่ะ อันนี้ยังบ่ได้ลงดินนี่ มันยังเริ่มแตกหน่อแล้วค่ะ อันนี้คือหัวที่เฮาคัดไว้แล้ว สวยๆ ค่ะ มีแต่หัวสวยๆ หัวเต็มแบบสมบูรณ์เต็มที่ค่ะ อันนี้ที่เฮาคัดเกรดนะคะ หัวสมบูรณ์มาก สวยมาก สำหรับผู้ใดที่สนใจ อยากเอาไปปลูกก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ เฮาให้เบอร์โทร ให้แอดไลน์เข้ามาก็ได้ค่ะ โทรมาก็ได้ค่ะ ตอนนี้เหลือบ่หลายค่ะ ตามที่เห็น แล้วก็อยู่ในกระสอบ อันนี้คือที่เฮาคัดไว้เนาะค่ะ ที่เฮายังบ่คัดกะมีค่ะ อันนี้คือหัวพันธุ์ที่เฮายังบ่คัดเนาะค่ะ ที่จริงมันก็สวยอะค่ะ ที่มันก็โอเค มันก็สวยเบิดแหละ เพียงแต่ว่าถ้าไอ้หัวที่ยังบ่คัด เขาก็สิมีฮากหลาย เนี่ยค่ะ อันนี้คือหัวที่ยังบ่คัด เขาก็สิมีฮากหลาย ถ้าเฮาคัดแล้ว เฮาก็คือเฮาสิแต่งฮากออก เฮาก็สิตัดฮากออก เนี่ย เขาก็สิ ฮากเขาบ่พะรุงพะรัง มันบ่มีประโยชน์เนาะค่ะ ฮากนี่ มันก็บ่ได้ซอยหยัง เวลาเฮาขนส่ง ฮากนี่มันก็สิเกะกะ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาใส่กล่องใหญ่ไปโดยเปล่าประโยชน์ซื่อๆ เฮาก็แต่งออกให้มันสวยงามค่ะ แล้วเฮาก็สิได้เบิ่งหัวสวยๆ จะได้ดูว่าหัวมันสวย เนี่ย แตกตาแล้วค่ะ หัวหนึ่งนี่แตกหลายหน่อหลายยอดค่ะ หลายตา หัวหนึ่งนี่ นี่คือหัวที่เขาสวย เขาสมบูรณ์นะคะ หัวที่สวยที่สมบูรณ์เขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือที่เฮายังบ่คัด ส่วนตัวนี้ที่เฮาคัดแล้วมันก็สิต่างกันค่ะ สิแตกต่างกัน แล้วก็พวกนี้คือเฮาคัดที่หัวที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็หัวใหญ่ ตัวนี้ที่ยังบ่คัดมันก็สิมีปนหัวน้อยหัวใหญ่ ตัวที่เฮาคัดออกก็คือหัวน้อย อันนี้เฮาก็ขายคือกันค่ะ ขายเหมือนกัน หัวเล็กๆ บ่แม่นว่าหัวน้อยสิบ่ออกเด้อค่ะนี่ หัวเล็กนิดเดียว เขาก็มีตา แตกตาพร้อมที่สิเกิดค่ะ เนี่ย ถึงจะหัวเล็ก อันนี้เราก็ขายราคาหนึ่ง เฮาก็สิขายราคาถูก เนี่ย หัวเล็กๆ เขาก็เกิด เพียงแต่ว่ามันหัวน้อย เฮาก็สิแยกขายในราคาหนึ่ง หัวใหญ่เฮาก็สิแยกขายในราคาหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ปลูกได้เหมือนกัน เนี่ย หัวน้อยหัวใหญ่ ออก ปลูกมันเกิดง่ายค่ะ หัวกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง หัวเล็กหัวน้อยแตกตาเบิดค่ะ เนี่ย หัวเล็กๆก็แตกตา นี่ น้อยๆ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาเด้อค่ะ ใครสนใจก็ทักมา อันนี้ของเฮาก็สิคัดเป็นหัวใหญ่ก็ขายอีกราคาหนึ่งเนาะค่ะ มันก็จะแตกต่างกันอยู่ แต่ว่าถามว่าอันใดดี มันก็ดีคนละแบบ ถ้าหัวน้อยเฮาซื้อไป มันก็ราคาถูกได้หลายเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็หัวเล็กมันก็ไม่สวย มันไม่เหมือนหัวใหญ่ หัวใหญ่ก็จะได้น้อย แต่ว่ามันก็ได้หัวที่ใหญ่สมบูรณ์ ความมั่นใจคนปลูกเนาะค่ะ แต่ว่าบอกเลยว่าหัวเล็กหัวน้อย หัวเล็กหัวน้อยหรือว่าหัวใหญ่กะเกิด เปอร์เซ็นต์เกิดกะแทบสิบ่ต่างกันค่ะ นี่คือหัวพันธุ์กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งที่เฮามีเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ค่ะ ช่วงนี้กำลังนั่นปลูกแล้วค่ะ ถึงเวลาปลูกแล้ว ถ้าเดือนหน้า เดือนเมษา เอ้ย เมษาแล้วก็พฤษภา ถ้าเกินพฤษภาไปแล้วมันก็สิหล้าสินั่นแหน่จักหน่อยนะคะ ก็ปลูกได้ แต่ว่ามันก็ถือว่าสาย เพราะว่าระยะเก็บเกี่ยวของเฮามันก็สิน้อยลงถ้าเฮาปลูกช้านะคะ เพราะว่าถ้าปลูกปีแรกนี่เขาสิเกิดช้าแหน่จักหน่อย บ่คือปีที่สองที่สาม ถ้าปีที่สองเป็นต้นไปนี่ ช่วงนี้ก็นั่นแล้ว ช่วงนี้ก็เริ่ม เขาสิเริ่มให้ดอก ดอกดินแล้วนะคะ ถ้ามันปีที่สอง ปีที่สองเป็นต้นไป แต่ถ้าปีแรกก็ต้นมันก็สิเกิดช้าจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งหัวแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งสวนของเฮาค่ะ สวนกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเฮา สวนกระเจียวเฮาเนาะค่ะ สวนกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง คลุมฟางไว้ตั้งแต่ก่อนเมษาค่ะ ตอนนี้ฝนลงมาหลายมื้อแล้ว เขาก็สิเริ่มออกดอกแล้วค่ะ เห็นหลายดอกแล้ว ก็เริ่มได้เก็บแล้วค่ะ เขาเอิ้นดอกดิน ดอกที่มาออก อันนี้คือปีที่สองเลยค่ะ ปีแรกเขาสิบ่ค่อยมี ปีที่สอง อันนี้คือปีที่สอง อันนี้คือเก็บได้มื้อนี้ค่ะ นี่เพิ่งเริ่มออก บ่คิดว่าเขาสิออกเร็วปานนี้ ปกติเขาสิออกต้นเดือนพฤษภา ปีนี้สงสัยฝนมาเร็ว เขาก็เลยแทงดอกขึ้นก่อน อันนี้คือปีที่สองค่ะ ปีที่สองที่เฮาปลูก ก็เริ่มให้ผลผลิต เดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าน่าสิออกหลายค่ะ มื้อนี้เห็นดอกแรกกับดอกสอง ดอกสามต่อมาก็ได้หลายดอกเติบอยู่ แต่ว่ามื้ออื่น มื้อฮือ มื้อฮือ เว้นมื้อ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าอาทิตย์หน้า เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ฝนตกแฮง ฝนตกติดกันสามมื้อสี่มื้อ ถึงสิบ่ตกเบิดมื้อ แต่ก็ถือว่าเขาก็ซุ่มเนาะค่ะ เหลียวไปเหลียวมาก็เห็นดอกค่ะ เขาก็ซุ่ม เขาก็สิเริ่มแตกดอกขึ้นก่อนของปีที่สอง นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง นี่ เขาเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ ส่ำนี้เฮาเก็บได้แล้วค่ะ เพราะว่าสูงกว่านี้เขาก็สิบาน ก็เบิ่งนั่นไปเรื่อยๆ ค่ะ สำหรับผู้ใดที่ต้องการปลูกเด้อค่ะ สิปลูกไว้กิน ปลูกไว้ขายดอก คือเฮากะติดต่อมาได้ค่ะ หัวพันธุ์เฮายังมีเด้อค่ะ หัวพันธุ์เฮายังมีอยู่ ช่วงนี้กะกำลังพอดี คือเป็นช่วงที่กำลังพอดีปลูกนะคะ ฝนก็เริ่มลง เฮาก็สิเริ่มปลูกกันช่วงนี้แหละ แต่ว่า พวกที่ปลูกก่อนกะสิเกิดเร็วแน่ เพราะว่าฝนเขาเริ่มลงแล้ว ปลูกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง ปลูกเก็บดอกขายค่ะ กะโอเค รายได้กะถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ตามที่เฮาปลูกมา 4 ปี ปีที่ 6 แล้วค่ะ ปีนี้ 4 ปี 5 ปี ปีที่ 6 แล้ว แต่รายได้เขาก็ถือว่าโอเค ผู้ใดสนใจหัวพันธุ์ก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อค่ะ หัวพันธุ์เฮายังมีขายอยู่ อันนี้คือสวนเฮาค่ะ ประมาณ 3 ไร่ ไปเก็บขายดอก นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งเขากำลังโผล่ เก็บดอกดินเขา ต้องเบิ่งให้ดีค่ะ ดอกเขาโผล่พ้นฟางขึ้นมากะ เห็นแน่บ่เห็นแน่ กว่าสิเห็นห่าลางเทื่อกะพุ้นแล้ว บานแล้วพุ้นแหละค่ะ หัวพันธุ์เฮายังมีขายเด้อค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันออกดอกหลายๆ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ว่ามันสิเป็นตาสะออนส่ำใด อันนี้มันเพิ่งเริ่มดอกออกดอก เพิ่งเก็บมื้อแรกค่ะ ก็เลยตื่นเต้น เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเฮามาเบิ่งกันใหม่ มื้อนี้เอาไว้แค่นี้แล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ